ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ การ์ดเชิญงานแต่ง นพสิทธิ์มองหน้าพี่ชายเมื่อเขาเรียกเข้าพบทันทีที่กลับเข้ามาในบริษัท สีหน้าพี่ชายเครียดขรึม นพสิทธิ์รู้สึกไม่ดี เขาระแวงว่าพี่ชายจะเอาเรื่องอะไรอีก ดูจะมีอะไรบางอย่างทำให้เครียดราวกับบริษัทพบเจอวิกฤต เป็นไปไม่ได้ งานทุกอย่างผ่านฉลุย จะว่ากังวลใจเกี่ยวกับเขาก็ไม่น่าใช่ ในเมื่อพูดกันแล้วเมื่อหลายวันก่อน เขาจะอยู่ช่วยงานจนกว่าจะได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศได้อีกครั้ง นายบอกให้ผู้หญิงคนนั้นมาแจกฉันสินะ ผมหรือฮะ นพสิทธิ์แอบถอนใจ เป็นเรื่องแล้วไหมล่ะ ก็แน่สิ พี่ชายไม่ได้รู้จักว่าที่บ่าวสาว แม้จะพบเจอกันบ้างแต่ก็ไม่คุ้นเคยอะไรมากนัก หรือว่าเขาคิดผิด ความจริงพี่ชายไม่ได้มีใจให้ฟ้าลดา เขาจะทำยังไงดีนะนี่ จะปฏิเสธหรือไง ผมยอมรับ นึกแล้วไม่มีผิด คิดอะไรของแกเจ้านบ ฉันกับผู้หญิงคนนั้นแทบจะไม่รู้จักหน้าตากันเลยนะ แต่พี่เมฆรู้จักฟ้าลดานะครับ แล้วไง รู้จักแล้วเป็นยังไง พี่ชายพูดเสียงดุดันไม่พอ ออกอาการคุกคาม ถ้าหากเป็นเมื่อก่อน นพสิทธิ์จะต้องไม่พอใจ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนแยะ ผมคงเข้าใจผิดไปเอง เข้าใจว่าพี่เมฆกับฟ้าลดารักกัน แต่มันไม่ใช่ ถ้ารู้ว่าพี่ไม่ได้มีใจต่อฟ้าลดา ผมคงไม่ขอร้องให้พิมพ์สมรนำการ์ดแต่งงานของเธอกับพี่ชายฟ้าลดา มาเชิญพี่เมฆไปร่วมยินดีกับเธอ นายทำแบบนั้นทำไม เมคาถามเสียงกระด้างขึ้นอีก ไม่พอใจ เขาไม่ต้องการให้นพสิทธิ์วุ่นวายกับเรื่องเขากับฟ้าลดา ใช่ วันนี้หล่อนไม่ทักทาย ไม่พูด ยกมือไหว้แล้วก็กลับออกไป ให้ตายเถอะ ความรู้สึกที่ไม่ต่างจากตอนที่พบว่าหล่อนหนีออกจากเขา มันไม่ต่างจากตอนที่พบว่าหล่อนหนีเขาออกจากปารีสในตอนนั้น เขาตามหาไม่เจอ โทรหมายเลขที่หล่อนให้ ก็บอกว่าถูกยกเลิกไปแล้ว หล่อนทำให้เขาหัวหมุนไปหมด คิดถึงตอนที่หล่อนกลับมาให้เห็นหน้า แม้จะไม่มาตามลำพัง ฟ้าลดามีอิทธิพลต่อเขาไม่เคยเปลี่ยน แตกต่างจากเรวดี หล่อนกลับไปแล้ว ที่ทำให้เขาหายใจสะดวกขึ้น แต่ตอนนี้ปัญหาของเขาไม่เกี่ยวกับเรวดี แต่เป็นเรื่องระหว่างเขากับฟ้าลดา ที่เขาต้องการเคลียร์ด้วยตนเอง ไม่ต้องการให้คนอื่นวุ่นวายในเรื่องส่วนตัว ของเขากับฟ้าลดา ยังไงเขาไม่คิดจะปล่อยให้ฟ้าลดาไกลตาเขานานเกินไป ต่อไปอย่าได้ยุ่งกับเรื่องของฉัน พี่เมฆ จัดการกับชีวิตแกให้มันดีก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องฉัน ฉันจัดการเองได้ ฟ้าลดาล่ะครับ นพสิทธิ์มิวายตอแย ผมคิดว่าพี่เมฆชอบเธอเสียอีก เสียงนพสิทธิ์แผ่วลงไป พูดอะไรอีก ฟ้าลดายังไงก็ช่างเถอะ ฟ้าลดาน่ะ ไงก็ไม่ได้อยู่ในสายตาพี่มาก่อน พอได้แล้ว ก็ได้ครับ ผมจะไม่พูดเรื่องฟ้าลดากับพี่เมฆอีกต่อไป ไม่พูดได้เป็นเรื่องดี ครับ นพสิทธิ์รู้สึกผิดหวัง ก่อนจะกลับไปทำงาน ร่างสูงของเมคาทรุดลงไปบนเก้าอี้โซฟาตัวยาว เขาปรับเอนศีรษะไปเบื้องหลัง หลับตาหายใจหนักหน่วง เขาจัดการเองได้แน่หรือเปล่านะ ฟ้าลดา ให้ตายเถอะ ทำไมต้องให้เมฆหลงฟ้าด้วย ทีฟ้า หรือว่าฟ้ากว้างใหญ่มากไปไม่แคร์เมฆ เพราะไหนยังจะมีดวงเดือนดวงดาวเกลื่อนกลาดอีกล่ะ เมฆจะไปมีความหมายอะไรในสายตาฟ้า ฟ้าลดา ทำไมเธอช่างเข้าใจอะไรในตัวฉันยากเย็นนักนะ เมคาเม้มปาก ดวงตาเขาเคร่งเครียด เขาจะทำอย่างไรดีกับความรัก ที่ดูจะห่างหายไปในสายลมแสงแดด หรือว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องจัดการอะไรสักอย่างลงไป การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา หรือว่าปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป อย่างที่เคยเป็นเช่นนั้นแล้ว ปาร์ตี้อำลาความโสด พิมพ์สมรมองหน้านพสิทธิ์ที่แวะมาหา แต่ว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่าคะพี่นพ ไม่หรอกนา งานนี้ถ้าหากเราสองคนต้องการจับคนที่รักกันมัดกันให้แน่นไม่น่าจะมีปัญหา พี่นพไม่กลัวพี่ชายพี่หรือไงคะ เหตุเกิดแล้วจะพูดอะไรได้ ฟ้าลดาก็เหมือนกัน มีปาร์ตี้จริงปล่อยให้ฟ้าลดาทราบไม่ได้สินะคะ แน่นอน ยังไงพี่เมฆน่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่แล้วกัน พิมพ์สมร ได้ค่ะ พิมพ์สมรเห็นด้วย ที่จะทำให้พี่ชายนพสิทธิ์กับฟ้าลดาเปิดใจต่อกัน รักกันไม่ควรเสแสร้งให้ตนเองเจ็บอีกต่อไป ยกเว้นคนหนึ่งรักอีกคนไม่รัก ฟ้าลดาเองก็เห็นด้วย ที่พิมพ์สมรจะจัดปาร์ตี้อำลาความโสดขึ้นมาก่อนวันแต่งงาน 2-3 วัน ที่บ้านของพิมพ์สมร ในขณะที่พี่ชายมีการจัดปาร์ตี้เลี้ยงอำลาความโสดก่อนหน้านั้นแล้ว และตอนนี้เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าว ดีเหมือนกัน เพื่อนๆจะได้เจอกัน จะได้แชร์ความคิดเห็นการแต่งงานจะทำให้ชีวิตเป็นยังไง ฟ้าลดา ว่าไง ขอบใจมากนะ ที่ยกพี่ชนให้หรือไง ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงพี่ชนเกิดมาเพื่อเธอคนเดียว แล้วเธอล่ะ กับความรัก ฉันอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนี่นา ฟ้าลดาพูดแล้วหัวเราะกลบเกลื่อน แบบไหน เป็นโสดไปจนตายหรือไง พิมพ์สมรถาม ยังไงฉันจะได้ช่วยเธอเลี้ยงหลาน ลูกของเธอกับพี่ชนไง ฟ้าลดาพยายามทำใจให้ร่าเริง พูดจาให้แจ่มใส ทั้งที่ดวงตาฉายประกาย รันทดใจในเรื่องความรักของตนเอง ไม่ต่างจากเขาคนนั้นสูงส่งเกินกว่าที่หล่อนสามารถเขย่งปลายเท้า แล้วก็คว้าตัวเขาเอาไว้ได้ ไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ต้องแต่งงาน ไม่ดีกว่า ทำไม หรือว่าไม่รักคนคนนั้นแล้ว รักข้างเดียวจะได้อะไร ทำไมยอมแพ้ง่ายๆ ไม่ใช่ฟ้าลดาเลยนะ ที่พร้อมยกธงขาวให้แก่ความรักและคนที่รัก ก็เขาไม่ได้รักฉัน แล้วถ้าหากเขารักล่ะ จะให้โอกาสตัวเองกับเขาหรือเปล่า บอกไม่ได้ บอกได้สิ คนหนึ่งพยายามตื้อ อีกคนพยายามวิ่งหนีความต้องการของหัวใจต่อไป พิมพ์สมรเดินไปจับแขนฟ้าลดา ทำอะไร จับแขนฉันทำไม อย่าหลอกลวงตัวเอง ยังไงก็ต้องลุยไปข้างหน้า กล้าหาญจะถามตรงไปตรงมาดีกว่า คิดเองแล้วก็เจ็บ เพราะคำตอบอาจไม่ใช่อย่างที่คิดเองก็ได้ ฉัน บอกแล้วไงอย่าหลอกลวงตัวเอง พูดความจริง ถ้าหากมันเจ็บก็แค่เพียงระยะสั้นๆ แต่ถ้าหากปกปิดต่อไป ดีไม่ดีจะกลายเป็นแผลเรื้อรัง ที่ยากแก่การรักษาหรือเยียวยาอะไรได้เลยนะ พิมพ์สมร ทำตามที่หัวใจเรียกร้องสิ มันจะโอเค ฉันไม่กล้า ต้องกล้าสิ เพราะนั่นคือเธอ ฟ้าลดา ที่จะยอมแพ้หรือถอยหลังเข้าครองไม่ได้ พูดได้แต่ทำมันยากนะ ฟ้าลดาพูดความจริง หล่อนยอมรับความจริงไม่ได้บ่ายเบี่ยงปฏิเสธ